แกงบวน
แกงบวนแกงบวน
เดี๋ยวมันเป็นยังไงพี่
เออ
คือเราไปกินร้านไหนก็ไม่มีขายผมอยากกินแกงบวนที่มันเหนือชั้นพรีเมียม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน <laughs> สวัสดีครับพี่แซ็ก
สวัสดีครับเชฟเอียน
คิดถึงพี่มากคิดถึงท่านผู้ชมด้วยเหมือนกัน
ผมก็ คิดถึงเชฟเอียนอยู่ตลอดเวลา
อือหือตลอดเวลาเลย
คิดถึงใช่ดิโอ้โหผมจะเป็นแฟนเชฟอยู่แล้วเนี่ย
อือหือ <laughs>
คิดถึงในความอร่อยอ่ะ
เจอกันทุกเสาร์ครับอืม
อ่า ครับใช่แล้วคุณผู้ชมก็รอเจอด้วยเพราะว่ามีทั้งเทคนิคมีทั้งความอร่อยมีทั้งสูตรเมนูมี
ครับผม ครับ
story ดาราโอ้มันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
นี่คือความสนุกของครัวของเรานะครับเชฟ
ใช่ครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับอ่า
วันนี้ครับผมมีดารามากความสามารถมากเลย
อ่า อ่า
เป็นทั้งนักร้องนะครับพิธีกรนะครับทุกอย่างครับทำมาหมดแล้ว
อ่ะ โอ้ โอ้แสดงว่าฮอตมากเลย
ฮอตมาก
เดี๋ยวจะมารายการเราเลยเหรอครับ
มารายการเราเราให้เกียรติมารายการเราโอ้โหเป็นนักกินตัวจริงเสียงจริง
จริงเหรอครับเชฟ จริงเหรอครับ จริงเหรอครับโอ้พ่อหนุ่มคนนี้คือใครเนี่ย
ครับ นี่บอกครับ
ไม่รู้นะไปดูนะ
ไปครับ แกงบวน
แกงบวนแกงบวน
เดี๋ยวมันเป็นยังไงพี่
เออ
คือเราไปกินร้านไหนก็ไม่มีขายผมอยากกินแกงบวนที่มันเหนือชั้นพรีเมียม
โหคิดว่าใครพี่ชายผมเอง
อื มเป็น ครับ
พี่นีโน่เอาละครับช่วงเวลานี้เป็นเวลาสำคัญแล้วครับเราไปพบกับพี่นีโน่แหมพ่อหนุ่มกวนคนนี้ครับผมว่าผู้ชมหลายท่านอยากชมและอยากจะรู้ว่าวันนี้เขามีภารกิจพิชิตฝันอะไรมาให้เชฟเอียนได้ทำกันครับ
อืม ครับ ไปชมกันเลยครับ
นี่ อาจารย์สวัสดีครับผมนีโน่นะครับ วันนี้ผมมาถึง นี่ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เป็นนักกินคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคุณโน่ชอบอาหารอะไรโปรดปรานอาหารอะไรมากที่สุดอาหารไทยนี่แหละนีโน่โปรดปรานที่สุด แล้วก็ชอบหาอะไรที่มันแปลกๆโบราณโบราณที่มันเป็นท้องถิ่นจริงๆของไทย วันนี้จะตามมากินแกงบวน งงหลายคนรู้จักหลายคนไม่ก็ไม่รู้จักแต่ระดับนีโน่มาถึงที่นี่แล้ว ฮ่าให้กินแกงบวนแบบธรรมดาไม่ได้ต้องพรีเมียมพรีเมียมหน่อย ดูซิว่าวันนี้ ทั้งสองคนนั่นนะเขาจะสามารถจัดได้ไหมแกงบวนที่ไม่ธรรมดาแกงบวนระดับพรีเมียมอย่างเงี้ยทำได้ไหมอ้าวเดี๋ยวไปดูหน้าตากันใครไม่รู้จักเตรียมพบกับแกงบวนแล้วคุณจะติดใจครับแกงนี้อร่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กินเครื่องในหมู
โอ้แกงบวน
อือฮึ
ฮะแกงโบราณนะครับ
ใช่ครับ
โอ้มันจะเป็นยังไงเนาะไปพบกับเขาเลยครับพบกับพี่นีโน่เลย
อือฮึ
เย
ครับอ๋อ้
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่นีโน่ อ๋อ เชิญเลยครับอ่า
นี่
แกงบวนแกงบวน
นี่มันแกงบวน
อ่า
แกงบวน
เดี๋ยวมันเป็นยังไงพี่
เออมา
คืออย่างนี้
ครับ
คือเราไปกินร้านไหนก็ไม่มีขายเชฟเอียนสังเกตไหมแกงบวนเนี่ย
ครับ ใช่ครับผมใช่
มันไม่มีขายมันก็เป็นเรื่องราวของแกงแกงหนึ่งที่มันหายไปจาก
ไม่
ตำรับซึ่งมันไม่ใช่ของวังด้วยนะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
มันเป็นของชาวบ้านเลยนะพี่เอียน
ไม่ใช่เพราะชาวบ้าน
ใช่แล้วครับพี่นีโน่แกงบวนถือเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของจังหวัดนครนายกที่มีมานานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียวเป็นเมนูจากผู้เฒ่าผู้แก่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแกงบวนเป็นแกงที่ไม่มีพริกในเครื่องแกงมีหน้าตาคล้ายแกงเปิดยิ่งไปกว่านั้นแกงนี้จะมีเสน่ห์ตรงที่เขาจะใส่เนื้อหมูและเครื่องในหมูลงไปแล้วใช้สมุนไพรไทยอย่างใบมะตูมมาดับกลิ่นคาวหรือถ้าหายากก็ใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาแทนได้นั่นเอง
อ่างั้นที่จะมาอยากให้เชฟเอียนทำมันคือยังไงครับ
ก็ไม่รู้ว่าผมอยากกินแกงบวนที่มันเหนือชั้นพรีเมียมอย่างเงี้ย
อือหือพรีเมียม
ต้องพรีเมียม
เออ
อ่า
ด้วย
แกงเชฟเอียนจะทำอะไรให้ผมกิน
ผมก็จะทำเป็นแกงบวนที่แบบ
อ่า
original ให้พี่เลย
อ่า
อ่าอย่างแรกเลยเพราะว่าหาที่ไหนไม่ได้ได้เลยครับครับผม
ผมเอากลับบ้านด้วยนะผมเอากลับบ้านด้วยนะอ่า
อ่า
แล้วก็อย่างที่สอง
อ่า
พี่บอกว่าเดี๋ยวนี้หมูเขาเลี้ยงแบบใหม่
ใช่แต่ต้องเอาหมูแบบชั้นดีเลยนะ
อ่า
อืม
อ่า
คุโรบุตะดีไหมอือหือ
สุดยอดแล้วไง
คุโรบุตะอ่
ถ้าเกิด
อืม
า
แบบถ้าแบบตอนนี้ top สุดพรีเมียมที่สุดแล้วก็ต้องคุโรบุตะ
ครับ ใช
อ่
อ่า
อ่าเลี้ย
อ่
า
งดีเราจะทำเป็นสเต็กแกงบวนอืมเพราะว่าเพิ่มนี่มาเลยนี่ครับคุโรบุตะมาให้พี่
า อ่า อ่า
เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเพื่อทำสเต็กเลย
โน่ เป็นชิ้น
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ท้าทายเชฟเอียนและพี่แซ็กมากๆ กับโจทย์ที่จะต้องทำแกงโบราณที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีอย่างแกงบวน ให้มีความแปลกใหม่ในรูปแบบของสเต็กเพื่อต่อกรกับสายกินระดับเทพที่คร่ำหวอดในเรื่องอาหารเป็นอย่างดีอย่างซุปตานีโน่ งานนี้ต้องมาลุ้นและให้กำลังใจสองหนุ่มเชฟเอียนและพี่แซ็กกันแล้วว่าจะเอาอยู่กับเมนูนี้และพิชิตฝันในครั้งนี้หรือไม่ งานนี้มีลุ้นตลอดทั้งรายการ คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่สอง ซึ่งเชฟเอียนจะเริ่มลงมือทำเมนูสเต็กแกงบวน ที่วันนี้เชฟเอียนเอาใจสายซุปตาสายกินระดับเทพ นีโน่ เมทานีด้วยการใช้วัตถุดิบพรีเมียมที่เป็นราชาแห่งหมูอย่างเนื้อหมูและเครื่องในหมูคุโรบุตะ เพื่อให้เมนูนี้มีความพิเศษสุดๆ สมกับเป็นเมนูโบราณในระดับตำนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่หากินค่อนข้างยากในพศนี้และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่คุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรเต็มๆได้ที่ Facebook ของรายการ ส่วนตอนนี้เราไปติดตามขั้นตอนทั้งหมดของเมนูนี้กันเลยครับ
ผมเราจะทำพริกแกงก่อน
อ่า
อ่าตำ
อ่า
พริกแกงของเรา
เอง ครับง่ายมาก
ไม่มีพริกครับ
อ่า
นะเดี๋ยวอาจจะปอกเปลือกกระเทียมหน่อยนึง
อ่ะ
นะครับ นี่เลยนะครับผมแล้วก็มีข่าต้องให้พี่แซ็กช่วย
ครับ
ใช้กระเทียมนะครับแล้วแต่ชอบแหละผมว่าเนาะ
ครับผม
แต่จริงก็อย่าเยอะเกินไป
นะครับตอนนี้ก็จะขอพี่แซ็กน้ำดื่มครับ
ครับ
สองขวดได้ไหมครับพี่แซ็ก
น้ำดื่มสองขวดนะครับอ่า
ขอบคุณมากครับ
ครับ
หิวน้ำเหรอครับขอน้ำดื่มสองขวด
เดี๋ยวผมจะไป จะเอาไปลวกเดี๋ยวเรามาลวกตับนะครับ
โอ
อ๋อ
เดี๋ยว้ พี่โน่ขอสไลด์หอมแดงต่อเลยครับพี่
พี่โน่นี่ทำอาหารประจำเลยใช่ไหมครับ
ไม่อะครับ
อืม
ทำอาหารเปลี่ยนตลอดครับไม่ค่อยทำอะไรเป็นประจำครับ
อ๋อครับ
ข่านะครับเดี๋ยวซอยชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับกระเทียมได้เรียบร้อยแล้วจริงๆเรา เมนูนี้นะครับก็ กินวันนี้ครับพี่
นี่แค่หั่นขาเชฟ
คือเออมีมีข่านะครับกระเทียมหอม
มัน อ่าครับ
อ่า
ตะไคร้อ่า
ใช่ครับผม
โชคดีที่เสร็จทัน
หลักๆเห็นไหมไม่ยากมันเป็นของที่มีติดบ้านอยู่
พี่ ปัดมา
อ่า
แล้ว
ฝากพี่โน่แกะ
ทำอะไร
ปลาให้ผมหน่อยครับ
เนื้อเนื้อปลานะครับใช้เยอะไหมครับ
ครับผม ครึ่งหนึ่งพอครับผม
เอาไข่เอาตับไหมฮะ
ได้หมดเลยพี่
เราใช้ปลาอะไรครับวันนี้
อันนี้เป็นปลาโอครับผมก็มีโอก็จะมีปลาเค็มปลาอินทรีเค็มนะครับจะเอามานาบบนกระทะให้มีกลิ่นหอมหน่อยนึง
ปลาโอ ครับอินทรีเค็ม ครับผม
อ่าได้อีกเมนูหนึ่งเลยนะ
เอาปลาเค็มไปย่างก่อนนะ ผมจะไม่ยีให้เพราะมันร้อนครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้เครื่องแกงนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับเครื่องแกงนี้ไม่มีพริกนะครับผม
อ่า
ใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง พี่แซ็กเดี๋ยวขอใส่น้ำเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะนำพริกแกงแยกออกมานะครับ จะเอามาหมักเพื่อที่เพื่อที่จะได้แบบว่าให้ได้กลิ่นนะครับผม
อ๋อ ว้าว
และอีกส่วนหนึ่งนะครับนำมาใส่ลงไปในน้ำสต๊อกอันนี้จริงๆน้ำสต๊อกนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะครับก็คือต้ม
ครับ ต้มพวกนี้
พวกเครื่องในมาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใช้เป็นน้ำสต๊อกเลย
นะครับ ก็เป็นกลายเป็นน้ำสต๊อกไปเลยครับผมจริงๆแล้วเป็นน้ำเปล่า
สต๊อกเลยอ่าใช้ด้วยไม่ต้องทิ้ง
ครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวฝากพี่โน่ช่วย ใช้ช้อนปาด
มือได้ไหม
ได้เลยครับพี่แล้วก็
อืม
ผมชอบเครื่องมือโบราณ
ขั้นตอนนี้เราทำอะไรครับที่ให้พี่โน่ทำเนี่ยครับ
ครับ ก็จะหมัก
อ่า
หมูคุโรบุตะของเราไว้ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวพอนิดเดียวพอนะครับ ตอนนี้ได้ปลานะครับที่พี่โน่แกะมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ลงไปในแกงของเรานะครับเพื่อเพิ่มความข้นนะครับ
ครับ
อันเนี้ยผมก็ไม่เคยลองไงเพราะมันต้องลองเพราะมันเป็นสเต็กที่หมักด้วยเครื่องแกงบวน
อืม
อ๋อ
อืม
เออก็ไม่เคยทำเดี๋ยวอีกหน่อยมันดีนะไม่ต้องทำแกงบวนก็ได้ทำสเต็กแกงบวนเนี่ย
อ่า
อืม
สเต็กเครื่องแกงบวนบอกสูตรเชฟเอียนเออเท่ดี
อ่า อ่า
ใส่พริกไทยนะครับ ต่อนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้นะครับเล็กน้อยนะครับ
ครับ
น้ำใบยะนางนะครับไม่ต้องเยอะมากครับ
อ่า เดี๋ยวขม
ครับเดี๋ยวผม
อื ม
มาต่อครับเดี๋ยวเราจะมานะครับสไลด์ตับก็เช็ดให้เขาแห้งนิดนึงที่จะมีแบบพวกคราบเลือดต่างๆนะครับ
อ่า อืม
อันนี้ตับใช้ได้เลย
ครับผม
อ่า
ตับมีสะดุ้งหน่อย
เดี๋ยวว่าจะใส่หน่อไม้ดองลงไป นะครับเดี๋ยวมาต่อด้วยอันนี้ครับพี่แพ็ค
ครับ
เราจะมาหั่น
ทั้งหมดเลยป่ะเนี่ย
อ่าไม่ครับพี่พอแล้วครับผมวันนี้ก็เป็น ไส้นะครับ ก็
อันนี้อะไรครับ
นี่ครับ ผมให้พี่แล้วกันนะครับเนี่ย
<laughs> คืออะไรเชฟ
หัวใจครับพี่
หัวใจ
โอ
ครับ
อ๋อ้
ยให้หัวใจ
ไม่ใช่พี่เขาไม่มี
อ๋อ
เอาใจไปเลย
หัวใจพี่เขาไม่มีหัวใจครับ พี่ไม่มีหัวใจ
เอ้
จะเอาหัวใจเชฟไปทำอะไรครับฮะ
ยเอาหัวใจไปเลย
นี่นะครับพี่หั่นชิ้นเล็กๆครับ
อืม
แล้วก็มี
หมูสามชั้น
มีหมูสามชั้นนะครับผม
ผมถือว่าเมนูวันนี้นี่เราได้ความรู้เรื่องแกงโบราณค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย
ผมลวก
อ่า
ตับเลยครับ
อืม
อ้าวตวกหมูหลับครับตวกหมูหลับ
ตับหมูลาตับหมูลวก
หมูลวกครับ
ขอบคุณครับพี่ ผมใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ
ตับก็ไม่ต้องลวกนาน
ครับ
นะครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวพักไว้ พี่แซ็คขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับผมก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง
ครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ โทษนะครับ
น้ำมะขามครับ พริกครับใบมะกรูด
เอาอะไรอีกไหมครับหมูสามชั้นไหมครับ
หมูสามชั้น
แล้วขั้นตอนต่อไปเชฟจะทำอะไรครับ
ตอนนี้เราก็จะย่างหมูนะครับเราหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่น้ำมัน
อ๋อจะทำส่วนของสเต็ก
ตัวนี้ก็จะทำสเต็กนะครับเพิ่มเข้ามาในจานนี้ให้กับพี่โน่นะครับเพราะว่าจริงๆเรามีเครื่องในนะครับมีหมูสามชั้นแล้ว
อ่า
เท่เท่แน่ๆ
ครับอ่า
จริงๆก็หมูหมักไว้ข้ามคืนน่าจะดีครับผมนะครับมันจะได้เข้าเนื้อหน่อยนึง
อ๋อ เข้าเนื้อเลยมีกลิ่นเลยนะครับหมายความว่าหมายความว่าได้กลิ่นเครื่องแกงทันที
ครับผม ผมว่าตอนนี้เนี่ย รสชาติแกงบวนผมว่าผมชอบแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเหลือแค่เพียงแต่ว่าให้พี่โน่ชิมให้พี่โน่ชิม
เครื่องมันโอ้เชื่อมือโอ้โหย
อืม อืม
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับส่วนของน้ำแกงบวนที่เชฟเอียนการันตีในรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวโดยใช้เครื่องเทศของไทยอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาช่วยในการดับกลิ่นคาวทำให้แกงบวนหม้อนี้ไม่เสียอรรถรสอย่างแน่นอนส่วนตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วจะกลับมาดูขั้นตอนต่อไปที่เชฟเอียนจะดีไซน์ให้เป็นสเต็กในรูปแบบไหนที่จะเข้ากันกับแกงบวนเพื่อพิชิตฝันซุปตาลิ้นเทพอย่างนีโน่เมทนีไปให้ได้กลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของน้ำแกงบวนที่เชฟเอียนทำไว้ รสชาติก็ลงตัวเป็นที่น่าพอใจแล้ว รอแค่ประกอบร่างกับส่วนที่เหลือเท่านั้น เอาเป็นว่าเราจะกลับไปติดตามขั้นตอนต่อไปของเมนูสเต็กแกงบวนระดับพรีเมียมกันต่อเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูสเต็กของเรากัน นะครับ
จริงๆแนะนำนะครับเมื่อกี้เชฟเอียนบอกแล้วว่าหมักข้ามคืนนะแจ๋วเลย
ครับ
อ่า
หมักเสร็จก็แลบแลบแล้วก็แช่ตู้เย็นธรรมดาไว้
อ่า
ครับผมปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋
นี
เดี๋ยวรอใส่ชาม
อโอ้โห
่เขาเร็วมาก
ครับผม มาตอนนี้ ผมว่าหมูของเราเนี่ย
อ่
ได้ที่แล้วโอ้ยส
ได้ที่แล้ว
า
วย
สวยเลยนะอ่า
นี่อันนี้เตาย่างอย่างเงี้ยมันต้องมีติดบ้านไว้เวลาย่างมันสวย
ครับ อืม อือฮึ
ใช่พี่อ่า
นะแล้วก็พลิกด้านให้มันดีให้มันเป็นแบบเน็ตอย่างเงี้ยเป็นตาข่ายอย่างเงี้ย
อ่า
สุกแล้วนะครับตอนนี้ผมรอให้เขาระอุนิดนึงนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขาแบบว่าพักเขาไว้หน่อยนึง
เห็นไหม
อ๋อ
มีเส้น
นี่
นะ
สวยเลย
นี่คือส่วนของสเต็กคุโรโบตะอ่า
สเต็กเสร็จแล้วแล้วก็หมักด้วย
อ่
อืม
เครื่องแกงบวน
า อ่า
ไม่เคยกินมาก่อน
อ่ามันก็จะเข้ากันกับแกงบวนที่อยู่บนกระทะตรงโน้น
เฮ้ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู สเต็กของเราต่อ นี่ครับสุกแล้วนะครับพี่
อื
สุกครับสวยครับ
ม
จะจัดจานแล้วนะครับ
อ่า
ใช่ครับผมอืม
ตายแล้ววิมิตสมาลามาก
<laughs>
โอ้โห
อ่า
พี่โนหมังที
โอ้โหเอียนซะอย่าง
อืม
<laughs>
เนี่ยแค่ภาชนะนี่ก็เพิ่มมูลค่าได้ผมว่าดูรายการนี้เวลาทำร้านทำอะไรนะบางทีเอาไปอะแดปไปปรับปรุงไปอะไรนะ
ใช่ ใช่พี่อ่า
แล้วเอาไปใช้ในร้านอาหารมันดูดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ่า อุ้ยอ๋อ
อ๋อโปะข้างบนอย่างนี้เลยนะครับ
อืมพี่แบบว่าจะได้กิน จะได้กินทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับ
ว้าวสวยจัง
อ๋อ
โอ
อื้ม
ย อือหือคราวนี้แกก็ช้อนพลิกมาเป็นหน้าๆหน่อยนะ
อ่า
มันก็ดูสวยงามไปในตัวมัน
พี่โน่ครับสเต็กแกงบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว โอ้เมนูพิชิตฝันของพี่นีโน่เมทนีครับอ
โอ้ยน่ากินมาก
ืม
และนี่ก็คือ แกงบวนในรูปแบบใหม่ ดีไซน์ออกมาเป็นเมนูสเต็กที่ใช้เนื้อหมูคุโรบุตะที่เป็นหมูระดับพรีเมียม ตามโจทย์พิชิตฝันที่ถูกร้องขอมาหมักกับเครื่องเทศ แล้วย่างให้สุกกำลังนุ่ม ตามด้วยน้ำแกงบวนที่มีสีเข้มข้นจากน้ำใบย่านาง แล้วใช้สมุนไพรไทยมาดับกลิ่นคาวของเครื่องในทำให้ทั้งน้ำแกงและเครื่องในมีกลิ่นที่หอม ชวนซดซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันสายกินตัวยงอย่างซุปตานีโน่เมทนีหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
งั้นก็ต้องได้เวลาที่พี่นีโน่จะต้องพิสูจน์
อืม
ครับ
ได้ชิม
อืม
แกงเมนูในฝันที่มาให้เชฟเอียนรังสรรค์ให้นะครับ
ก่อนอื่นผมต้องเอา original ก่อนนะผมขอแกงบวนก่อน
อืม
อื
<chuckles>
ม
ทำไม
ยังไงครับพี่
ขอหน่อไม้นิดหนึ่ง
อ่า
โอ้ย
นี่แหละครับรสนี้แหละครับคือรสแกงบวน
อ่า
อือหือนี่ขนาดไม่มีแบบมะตูมนะ พอดีเป๊ะ
อ่า
อืม
ทุกอย่างพอดีเป๊ะ
แกงบวนนี่ต้องรสชาติยังไง
นี่แหละครับ
เออ
อ่า
ออกเค็มนิดนึงแต่บางที่อาจจะติดหวานหน่อยแ
อ่า
อืม
ต่ว่าผมชอบอย่างเงี้ย หน่อไม้ไม่เปรี้ยวมาก
อ่า
ครับ
นะครับหน่อไม้ดองไม่เปรี้ยวมากวันนี้ออกเค็ม
อ่า อ่า
อืม
วันนี้ออกเค็มแต่ว่าถ้ากินกับข้าวแกงบวนต้องกินกับข้าวอยู่แล้วเ
ครับ
อ่า
พราะฉะนั้นถ้าทานกับข้าวเนี่ยพอดีเป๊ะ
อ๋
อืม
นี่เรากินแบบไม่มีข้าวแต่คราวนี้ผมจะกินสเต็กเขาด้วย
อ อา
อืม่
นี่คือส่วนที่ขอเข้ามานะครับขอเป็นคุโรโบตะ
อันนี้ขอขอพรีเมียมขึ้นมา
อ่า
อืม
โอ้กินชิ้นหนึ่งจะไปรู้รสอะไร
พรีเมียม อ่า
โอ้โหหมูนุ่มมาก
อื
อ่า
ม
อืมนี่ขนาดเชฟเอียนบอกว่าหมักแป๊บเดียว
ครับ
อ่ะ
ถ้าบอกอย่างที่เชฟเอียนบอกว่าหมักไป
อืม
ไปสักหนึ่งวันนะ
อืม
มันจะอยู่ในเนื้อเลย
อ่า
อืม
นี่ยังเกือบเข้าเนื้อแล้วนะ
อ่า
มีแบบขอบขอบมันที่อ้าขอบมันมีมีกลิ่นแกงบวนแล้ว
ขอบใช่ไหมครับอ่า
อ่า
โอ้หมูอร่อยมาก
อ
อืมื
ม
เอ้วันหลังผมหมักทำ หมูอย่างเดียวก็ได้นะเนี่ย
อ่า
อื้อหื อแล้วได้รสชาติแกงบวนเลยเหรอพี่
ได้สินี่
นะ
ขนาดเชฟเอียนไม่ชิมนะยังอร่อยขนาดนี้
อ่า
นี่ ถ้าคุณชิมมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย
อ่า
อืม
โอ้
เฮ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยอะครับโอ้โห
อืม
สิ่งที่พี่นีโน่ต้องการมาตั้งแต่ตอนต้น
อืม อืม
มาถึงตรงนี้ตรงหน้า แล้วได้สัมผัสได้ลองชิมเข้าไปเนี่ย มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง
คือผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้กินแกงบวนมาร่วมสิบปี
อืม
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 นะเพราะไม่มีใครทำให้ผมกินแล้วผมก็ขี้เกียจทำ
อืม
อืม
ก็วันนี้พอทีมงานโทรมาผมก็เลยบอกว่าเออสิ่งหนึ่งที่มันขาดไปก็คือแกงบวน
อื
อ่า
นะเพราะว่าที่บ้านผมก็ไม่ทำคุณแม่ก็ไม่ทำแกงบวน
ม ครับ
อืม
อืม
เราก็เลยเอาแล้ววะ
อืม
จะไปหากินที่ไหนพูดปั๊บก็เลยบอกฮ่าเอียนต้องจัดให้เราได้ทำได้ทุกอย่างในโลกนี้เอียนจะต้องทำได้
อ่า อ่า อย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านควรจะลองไหมแกงบวน
จริงๆผมว่ามันเป็นแกงไทยแกงหนึ่งนะครับที่เป็นแกงไม่มีกะทิ
อืม ครับ
อ่า
อืม
อ่ะแต่แต่ช้าแต่บางคนบางเจ้าบางคนแอบใส่นะ
อือฮึ อ่า
มีเหมือนกันที่มีกะทินิดนึงอ่าเพราะว่าเขาอยากให้ข้นหรืออะไร
ครับ
ครับ
หรือสองของหลักสูตรของของพี่เอียนใช้ใช้เนื้อปลาเค็มเนี่ย
อืม
อืม
เข้าไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สองใช้เนื้อปลา
ครับใช่ครับ
ทำให้น้ำมันข้นอันนี้ก็เป็นกู๊ดไอเดีย
ครับ
อืม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถแปลงได้อะนี่วันนี้เชฟเอียนก็มาแปลง
ใช่ อือฮึ
ใบมะตูมหาไม่ได้เอาใบยะนางมาใส่อย่างเงี้ยแล้ว
ใบยะนางมาใส่ก็
อ่า
มันติดขมมันเป๊ะเลยอ่ะ
อืม
วันหลังมาอีกจะขอขี้เหล็กเนื้อฉีกนะ
อือฮึ
อ่า
วันหลังมาอีกเหอะผมชอบจริงๆเลย
อ่า อ่าอ่าเชฟ
เคล็ดลับดีๆขอบคุณมากๆ
ครับ
อ่า
ดีใจอ่ะได้กินในรอบสิบปีก็ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว
อืมอือฮึ อืม
อ่าพี่นีโน่ครับสเต็กแกงบวนพิชิตฝันโดยเชฟเอียนแค่ไหนครับ
อืม
หมดครับ
อือฮึ
ให้หมดเลย
อื
เวลาขนาดนี้
ม อืม
นะครับทำได้ขนาดนี้
อ่
แล้วแก
อืม
า
ยังอุตส่าห์แปลงนะครับให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยหมูคุโรบุตะเนี่ย
อ่า
ผมก็ต้องให้ร้อยครับ
อ่
อือฮ
ผมต้อึงให้ร้อยเต็มครับ
า
อืม
อ่าเยี่ยมมากเลยครับก็ต้องถือว่าเป็นแกงโบราณที่ ได้ story จากพี่นีโน่นะหยิบขึ้นมาให้ตรงนี้ให้ผู้ชมหลายๆท่านได้เห็นอย่างน้อยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยผมคนหนึ่งแหละไม่ไม่ไม่ทราบว่ามีแบบนี้
ครับ อืม
แล้วเป็นอย่างนี้ด้วย
ครับผม
นะครับมันทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะอยากจะมีคนลองกินแกงบวนหลังจากชมเทปนี้ก็ได้เอาละครับถ้าผู้ชมทางบ้านอยากจะเห็นส่วนผสมทั้งหมดใหม่นะครับเชฟเอียนแนะนำให้ไปดูที่ไหนครับ
อืม ครับ อืม ครับหลังจากจบรายการนะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับเราก็จะมีส่วนผสมนะครับขั้นตอนการทำนะครับแต่ถ้าสมมติอยากจะเห็นนะครับพี่นีโน่กำลังแบบ
อ่า
สไลด์ตับ กับมีดคมๆนะครับ <laughs> พี่แซ็กเองนะครับปอกขานะครับแล้วก็ทำพริกแกงกันนี่เลยครับพี่แซ็ก
ครับ อ่า เราก็ไปดูย้อนหลังที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับทันทีที่จบรายการก็จะมีให้ชมทันทีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โน่มากครับ
ขอบพระคุณพี่แจ๊คขอบพระคุณพี่เอียนนะครับ
พี่โน่ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ที่มา
โอ้
ครับ
ทำให้เมนูพิชิตฝันวันนี้ผมว่าเป็นเมนูที่ทรงคุณค่ามาก
ขอบคุณจริงๆ
อืม
และผู้ชมที่ชมตั้งแต่ต้นจนจบนี่ได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารทั้งปัจจุบันและก็อดีต
ครับ
โอ้ครับ
วันเสาร์หน้านะครับ เก้าโมงครึ่งเรามาติดตามครับว่าซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรมาให้เชฟเอียนได้รังสรรค์ครับเรามาตามกันนะครับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับเจอกันครับ
เชิญพี่โน่ครับ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
อ้าวแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูจบไปแล้วก็รู้แล้วว่าแกงบวนเป็นอย่างไรถ้าอยากเห็นอาหารอื่นๆอีกแล้วก็แน่นอนกด subscribe มาที่สถานีรักโลกได้เลยครับ